นะพระไตรปิฎกเล่มที่เก้าข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกรพราหมณ์ข้อนี้เป็นอย่างนั้นข้อนี้เป็นอย่างนั้น ปัญญาอันศีลชำระให้บริสุทธิ์ศีลอันปัญญาชำระให้บริสุทธิ์ ศีลมีในบุคคลใดปัญญาก็มีในบุคคลนั้นปัญญามีในบุคคลใดศีลก็มีในบุคคลนั้น นะ ปัญญาเป็นของบุคคลผู้มีศีลศีลเป็นของบุคคลผู้มีปัญญาและนักปราชญ์ย่อมกล่าวศีลกับปัญญาว่าเป็นยอดในโลกเหมือนบุคคลล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้าฉะนั้น เนี่ย เพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดนี่ก็คือศีลกับปัญญานี่ดีเยี่ยมที่สุดผาสุกที่สุดเป็นประโยชน์ที่สุด เป็นประโยชน์สุขที่สุดต่อตนเองและผู้อื่นตลอดกาลนานเลย นะ พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์จึงบอกว่าศีลมีค่ายิ่งกว่าชีวิต ศีลมีค่ายิ่งกว่าชีวิต นะ ปัญญาเป็นของบุคคลผู้มีศีลศีลเป็นของบุคคลผู้มีปัญญานะ เนี่ย ปัญญามีในบุคคลใดนะศีลมีในบุคคลใดปัญญาก็มีในบุคคลนั้นปัญญามีในบุคคลใดศีลก็มีในบุคคลนั้น เนี่ย เมื่อปฏิบัติศีลไปแล้วมันจะเกิดปัญญา หัวใจสำคัญคือปฏิบัติศีล ยิ่งถ้า ชำระกิเลสให้บริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญาอันศีลชำระให้บริสุทธิ์ศีลอันปัญญาชำระให้บริสุทธิ์เนี่ย ให้บริสุทธิ์จากกิเลสนั่นเองให้จิตเรานี่บริสุทธิ์จากกิเลส แล้วมันจะเกิดศีลมีในบุคคลใดปัญญาก็มีในบุคคลนั้น มันจะเกิดตั้งว่า เราสามารถกำจัดทุกข์อริยสัจได้ และก็จะรู้ทางแก้ทุกข์ทางด้านร่างกายทางเหตุการณ์ด้วยจะเกิดปัญญาขึ้นมารู้เหตุอยู่ตรงนี้รู้วิธีแก้อยู่ตรงนี้ อย่างบางท่านนี่นะพอเพิ่มศีลขึ้นไปอย่างยกตัวอย่างนิดหนึ่งเอออันนี้จะชัดขึ้น ยกตัวอย่าง เมื่อกี้นี่ก็แม่คิดไม่ออกจะยกตัวอย่างยังไงพอพอยกตัวอย่างได้ นะ เช่นคนที่สูบบุหรี่ติดบุหรี่อยู่ เขาติดบุหรี่เขาสูบบุหรี่อยู่ แล้วเขาก็ไม่สบายจากการสูบบุหรี่นั่นแหละแต่เขาเสพบุหรี่แล้วเขารู้สึกเป็นสุข เสพบุหรี่แล้วเขารู้สึกเป็นสุขเขาจะรู้ไหมว่าบุหรี่มันทำให้เขาเป็นโรคนั้น เป็นต้นเหตุของโรคเขาจะรู้ไหม เขาจะไม่รู้ เขาจะไม่รู้เพราะยังรู้สึกเป็นสุขอยู่ แต่เมื่อใดเขาเลิกสูบบุหรี่ ได้เขาเลิกติดการสูบบุหรี่ แล้วเขาก็สัมผัสบุหรี่แล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นทุกข์มันสัมผัสบุหรี่แล้วรู้สึกมันเหม็น แล้วเขารู้สึกไม่สบายในจุดที่เขาไม่สบายนั้น เขาจะรู้ไหมว่าบุหรี่นี่แหละ ทำให้เขาไม่สบายเขาจะรู้ไหม เขาจะรู้เอออาจารย์ชักจะมีปฏิภาณขึ้นมาบ้างแล้ว นะชักจะมีปฏิภาณขึ้นมาบ้างแล้ว คนกินเหล้าก็เหมือนกันก็เมาเหล้าโอ้โหกินทีไรสุขทุกทีเลย แล้วเขาก็ไม่สบายขึ้นมาหรือมีเรื่องร้ายต่างๆเขาจะรู้ไหมว่าการกินเหล้านั้นทำให้เกิดโรคหรือว่าเรื่องร้ายของเขาเขาจะรู้ไหมถ้าเขา กินทีไรเขาก็สุขทุกทีกินทีไรเขาก็สุขทุกทีเขาจะรู้ไหม เขาจะไม่รู้เขาจะคิดว่ามันทำให้เขามีความสุขด้วย มันไม่ใช่ต้นเหตุของโรค หรือว่าเรื่องร้ายนั้น แต่เมื่อใดเขาเลิกกินเหล้าได้ เขาเลิกกินเหล้าได้ เขาได้เลิกได้แล้วไม่ติดด้วยหรือว่าลดได้แล้วเขาได้กลิ่นเหล้าแล้วเขาก็รู้สึกไม่สบาย เขาจะรู้ไหม ว่าเหล้าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาเป็นทุกข์เขาจะรู้ไหม รู้ นี่คือสัจจะอย่างเงี้ย เขาจะรู้ว่าเหล้าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาเป็นทุกข์ เนี่ยทำให้เขามีโรคหรือแม้แต่มีเรื่องร้ายอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเขาจะรู้ว่าเหล้านี่แหละมันเป็นต้นเหตุ